มีเพื่อนๆหลายคนนะครับ เริ่มนะครับรู้สึกว่าเราจะทำใบชุดใหม่ดีนะครับ หรือว่าจะสะสมอาหารต่อดียังไงดีนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เห็นว่าพายุจะเข้าอีกถึงกลางเดือนตุลานะครับ ก็ อยากจะแนะนำทริคง่ายๆนะครับ วันนี้เราก็มาดูที่ต้นเราก่อนนะครับอ่าอย่างอันนี้สวนสวนของน้องฝนที่อยู่นครนายก คือถ้าใบรุ่นสุดท้ายเนี่ยเริ่มตันแล้วนะครับ คือการที่ จะเอาลูกเนี่ยส่วนใหญ่ใบเนี่ยจะเริ่มเป็นสีดำด้านแล้วนะครับ จากเงาเงาเนี่ยจะเริ่มดำด้านนะครับ ต้นที่พร้อม ถ้าเป็นลักษณะนี้แล้วไม่แตกยอดอ่อนนะครับ ผมแนะนำให้สะสมอาหารอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ถ้าใช้ทานฟอร์มเนี่ย ถ้าระยะใบเต็มขนาดนี้แล้วก็ใช้สูตรสองอย่างเดียวก็ได้นะครับ ฉีดเข้าไปที่ท้องกิ่งนะครับของทุเรียนนั่นเองนะครับ อ่าฉีดเข้าไปที่ท้องกิ่งครับ แต่งแขนงเปิดตาดอกนะครับ แล้วก็ฉีดเข้ามาที่ท้องกิ่งได้เลยครับ ถ้าใบเต็มแล้วเนี่ยนะครับใบเนี่ยไม่จำเป็นต้องฉีดแล้วก็ได้นะครับ เราก็ฉีดเข้ามาท้องกิ่ง แล้วก็แต่งกิ่งรอนะครับ แล้วก็นะครับข้างล่างโคนต้องอย่างนี้เลยนะครับ คาดโคนตัดหญ้านะครับ คาดโคนให้เตียนไปเลยนะครับ แต่ถ้าใครที่ยังเป็นระยะใบเพสลากอยู่อย่างต้น ต้นนู้นเดี๋ยวผมพาไปนะครับอ่ากดหยุดไปครับ ถ้าเป็นใบเพสลากอย่างต้นนี้อยู่นะครับ ผมแนะนำนะครับให้ใช้ เอ็น พี เค นะครับของอ่าทานฟอร์มหกหกยี่สิบกับนะครับ ทานฟอร์มพัดสูตรสองไปด้วย เพราะสูตรสองเนี่ยจะมีนะครับธาตุอาหารรองเสริมนะครับ แล้วก็มีปุ๋ยตัวกลางกับตัวท้ายอยู่นะครับ ก็จะเร่งให้ใบแก่หนานะครับ แล้วก็สะสมอาหารได้ดีนะครับ แต่ถ้าใบเต็มแล้วเนี่ยใบดำแล้วเต็มที่นะครับ อย่างต้นนี้นะครับ เมื่อสักครู่นี้เนี่ยใบเต็มแล้วดำแบบปึ๊ดนะครับ อันนี้ยังเงาอยู่นะครับ เดี๋ยวต่อไปถ้าพร้อมเนี่ยจะเริ่มเป็นจะเป็นสีดำด้านละนะครับ อันนี้ก็ขนาดใช้ได้แล้วอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็คือใช้สูตรสองอย่างเดียวนะครับ เปิดตาดอกไปเรื่อยๆทุก เจ็ดถึงสิบ วันครับ